โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mr.Kanun Gamer ด้วยนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการนะครับในการที่เราจะล็อคไฟล์นะครับผมล็อคไฟล์โดยที่ในที่นี้หมายความว่าเราจะล็อคไฟล์ไม่ให้มีใครสามารถเข้าถึงไฟล์เราได้นะครับสำหรับใครที่ใช้คอมพิวเตอร์นะครับแล้วมีเพื่อนมีพี่มีน้องมาแชร์นะครับหรือมีพ่อแม่มาแชร์เนาะ อ่าแล้วเราต้องการที่จะล็อกไฟล์ตัวเนี้ยไม่ให้ไม่ให้ใครคนใดเข้าไม่ให้ใครคนใดคนหนึ่งเข้าถึงโดยที่เราจะใส่รหัสผ่านเข้าไปครับต้องบอกก่อนว่าวิธีการทำนี้คือไม่ต้องโหลดโปรแกรมเพิ่มเลยนะครับเพื่อนๆที่ใช้ Windows สิบ Windows สิบเอ็ด สามารถทำตามได้เลยนะครับผมแล้วก็ต้องบอกก่อนอีกครั้งนะครับว่าคลิปเนี่ยผมได้เทคนิค แล้วก็แนวทางมาจากคลิปของต่างประเทศอีกทีนะครับเดี๋ยวผมจะ reference credit เขาไว้ให้นะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่กู๊ดมากนะผมเดี๋ยวผมจะมาทำในเวอร์ชันไทยเพื่อนๆได้ดูนะครับว่าวิธีการทำมันทำยังไงนะครับผมโอเค ไม่รอช้าเริ่มเลยนะครับเพื่อนเพื่อนๆนะครับผมสมมตินะครับผมต้องการจะล็อกไฟล์พวกเนี้ยรูปพวกรูปภาพเนี่ยจริงๆจะเป็นไฟล์อะไรก็ได้นะครับล็อกไม่ให้มันเอ่อไม่ให้ไม่ให้คนอื่นสามารถเข้าถึงได้นะครับ วิธีการนะครับ สมมุตินะครับผมจะทำการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ ผมจะ new folder ขึ้นมาแบบนี้ครับ คือจะแนะนำเพื่อนๆนะครับว่าให้ new folder ขึ้นมาแบบนี้ดีกว่านะครับเพื่อที่จะเก็บไฟล์หรือว่าอะไรที่เป็นสำคัญส่วนสำคัญเนี่ยมาไว้ในนี้ครับอ๋อพอดีรูปไพ่ผมขึ้นมานะครับขออนุญาตลบก่อนนะครับโอเค มาดูฝั่งซ้ายมือนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆนะครับคลิกเข้าไปที่ new folder ตัวนี้นะครับกดเข้าไปนะครับผม ขึ้นมากลางจอนะครับ สำหรับวิธีทำนะครับให้เพื่อนๆนะครับ คือตอนแรกเวลาเราเวลาที่เรา new folder ขึ้นมาใช่ไหมครับมันจะเป็นหน้าต่างขาวๆแบบนี้ถูกนะครับผมให้เพื่อนนะครับคลิกขวาหนึ่งครั้งนะผมแล้วเลือกหาหัวข้อของคำว่า new นะครับจะอยู่ที่หัวข้อรองสุดท้ายนะผมหัวข้อ new นะครับหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนนะครับเลื่อนมาทางขวาต่อนะครับผม Windows สิบ Windows สิบเอ็ด จะเหมือนกันหมดเลยนะครับแล้วก็เลื่อนหาคำว่า text document นะครับผมกดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อนจะได้ตัว text document ขึ้นมาตัวนี้ก็คือไม่ต้องไม่ต้องไปเปลี่ยนชื่อไฟล์ไม่ต้องไปทำอะไรก็ได้นะผมก็ปล่อยเอาไว้นะครับก็ดับเบิลคลิกเข้าไปครับผม หลังจากนี้เพื่อนดับเบิลคลิกเข้ามานะครับมันก็จะเป็นหน้าต่างเปล่าๆแบบนี้นะครับผมแบบนี้นี้นะครับก็คือหน้าต่างเปล่าๆเนาะก็ให้เพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะตัว ลิงก์ตัวตัวตัวโค้ดตัวนี้ไว้ให้นะครับ ว่ามันต้องพิมพ์อะไรเข้าไปนะครับ ซึ่งจะเป็นโค้ดนี้ครับอาญาตเลื่อนมาจอฝั่งนี้นะครับเพื่อนจะเป็นโค้ดนี้นะครับเนี่ยก็คือตัวเนี้ยเป็นส่วนสำคัญเลยนะครับ ที่เราจะใช้ในการรันโปรแกรมของตัว Windows ขึ้นมาโดยที่เราไม่ต้องโหลดโปรแกรมเพิ่มเนาะให้เพื่อนๆนะครับก๊อปตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ในตรง description ในคลิปนะครับผมก๊อปตัวนี้มานะครับ copy มาครับผมเดี๋ยวผม cut ได้แล้วกันนะครับก็จะปิดตัวนี้ไปเลย เดี๋ยวผมปิดไปเลยนะครับ แล้วผมจะวางนะครับ วางแบบนี้ วางแบบนี้ไอตัวที่ copy เมื่อกี้มาที่ผมเปิดปิดไปเพื่อนๆไม่ต้องสนใจนะครับเพราะว่าข้อความเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ด้านล่างนะครับเพื่อนๆก็แค่ copy มาวางใน new text document แบบผมนะครับทีนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงนะครับผมเลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงนะครับ มันจะมีหัวข้อของคำว่า if not percent pass percent เท่ากับเท่ากับ your password ก็ go to fail ก็ตรงนี้ครับผมคือจุดที่ผมต้องการให้เพื่อนๆนะครับใส่ password ของตัวเองเข้าไปนะครับเพื่อนๆต้องการจะให้ password อะไรในการเข้าถึงไฟล์สำคัญของเพื่อนๆนะครับก็ลองใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับอ๋อวิธีการใส่นะครับให้เพื่อนลบตรงนี้ทิ้งไปนะครับคำว่า your password ทิ้งออกไปนะครับผมลบออกไปแบบนี้นะครับ สมมตินะครับผมจะตั้ง password ใหม่อ่า password การเข้าถึงไฟล์ที่ผมจะทำการเก็บเอาไว้เนี่ยตั้งชื่อว่าขนุน หนึ่งสองสามอ่ะ แบบนี้นะครับ วิธีการทำนะผมเพื่อนๆพิมพ์ password ตัวเองเข้าไปนะครับ ใครตามไม่ทันหรือว่าใครตกอ่าตกหล่นอะไรก็ย้อนกลับไปดูคลิปอ่าย้อนกลับไปดูนิดนึงก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าวิธีการก็จะเหมือนกันนะครับ ผมจะพูดพยายามพูดได้ช้าลงเนาะเพื่อนจะงงนะครับผมโอเคหลังจากที่เพื่อนใส่ password ตัวเองเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนนะครับ ไปที่อ่าไปคลิกที่หัวข้อคำว่าไฟล์นะครับหนึ่งครั้งนะผม แล้วไปที่หัวข้อคำว่า save as นะครับ เราจะทำการเซฟนะครับกดเข้าไปครับ หลังจากเพื่อนเข้ามาที่หัวข้อของ save as แล้วนะครับ เราจะอยู่ที่เนี่ยตัวเดียวตัวเดียวกันเลยก็คือตัว new folder ที่เราสร้างไว้ก็คือ จะอยู่ที่ this พี ซี desktop new folder นะครับ ชื่อจะแตกต่างไปเพื่อนๆลองดูนะครับว่าตัว new folder ที่เพื่อนจะสร้างเอาไฟล์เอาเอาไว้แอบเอาไว้แอบเนี่ยอยู่ที่ไหนเนาะผมจะทำการเปลี่ยนชื่อตรงนี้ครับตรงนี้สามารถเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรก็ได้นะผมสมมติผมจะเปลี่ยนชื่อเป็นคำว่าอ่า ล็อก อ่าล็อกห้ามเข้า อ่ะคือจริงๆเพื่อนๆจะตั้งว่าอะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมาตั้งตามอ่าล็อกห้ามเข้าแบบผมก็ได้นะผม อันนี้ผมแค่ตั้งเป็นอ่าวิธีการให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าควรจะตั้งประมาณไหนนะครับเพื่อนๆโอเค หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับกดที่หัวข้อคำว่า save as type นะครับ ให้เลื่อนมาเป็นคำว่า all file นะผม แล้วให้เพื่อนนะครับพิมพ์นามสกุลไฟล์ใหม่นะครับ พิมพ์ว่าล็อกห้ามเข้าเนี่ย เป็นดุดอ่าเป็น dot ดุดอะไร <laughs> ลิ้นมั่วหมดเลย dot นะครับผมแล้วก็ bat นะครับ bat นะครับ bat ค้างคาวครับผมแล้วก็กด save ไปครับปึ๊บ แล้วก็ปิดตัวนี้ไปเลยครับเพื่อนๆปึ๊บ เพื่อนๆจะได้ไฟล์ที่หน้าตาแบบนี้ครับหน้าตามจะแตกต่างไปก็คือมันจะมีฟันเฟืองสองอันเล็ก ๆ แบบนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ว่ามันมีฟันเฟืองเล็ก ๆ อยู่นะครับ ผมตัวนี้ก็สามารถลบทิ้งไปได้เลยครับ ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ตัวไอ้ล็อกห้ามเข้าของตัวเองหรือว่าชื่อชื่อของตัวเองที่ตั้งไว้นะครับกดเข้าไปครับ หลังจากที่เพื่อนๆกดเข้าไปแล้วนะครับ มันจะมี มันจะมีโหลดนิดนึงนิดเดียวจริงๆแล้วมันจะขึ้นหัวข้อคำว่า private ขึ้นมานะครับเพื่อนๆจะเห็นเนี่ยมีหัวข้อคำว่า private ขึ้นมาแล้ว ตัวนี้ครับก็คือไฟล์สำคัญที่เราจะทำการเก็บ ไฟล์ลับของเรานะครับ ซึ่งเราไม่ต้องการให้เพื่อนๆหรือใครเข้ามาเห็นนะครับ ผมจะทำการเปิด private ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วผมจะทำการอ่ะสมมติว่าผมต้องการจะเก็บรูปคนนี้ผมจะย้ายรูปคนนี้นะครับ เข้ามาแบบนี้นะครับปึ๊บ นี้นะครับ แล้วผมก็จะออก ออกไปอ่ะสมมติผม สมมุติผมอ่าเก็บไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ครับผมต้องการจะล็อกไม่ไม่ให้ใครเนี่ย ไม่ให้ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยเข้ามานะครับ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปที่หัวข้อคำว่าอ่าล็อกห้ามเข้าหรือว่าไฟล์ที่เพื่อนๆได้สร้างไว้เมื่อกี้นะครับผมดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ อ่าขออนุญาตเลื่อนมากลางขออนุญาตเลื่อนมากลางจอนิดนึงนะครับ เขาจะถามว่า are you sure to lock this folder คุณต้องการจะล็อกโฟลเดอร์นี้จริงหรือไม่ ให้ตอบว่า yes หรือ no ครับ ถ้าตอบเป็นตัว y ก็คือ yes ใช่ครับ ผมต้องการจะล็อกโฟลเดอร์นี้เพราะว่าผมไม่ต้องการให้ใครคนใดคนหนึ่งเข้าไปเจอไฟล์สำคัญของผมนะครับ อาจจะมีคลิปสำคัญก็ได้นะครับ กดเข้าไปครับ enter ครับผม โอเคครับ หลังจากนี้เพื่อน enter นะครับเพื่อนจะเห็นนะครับว่าไฟล์หายไปแล้วนะครับ คือหายไปเลยนะครับผมอ่ะนี่ครับปิดหนึ่งครั้งนะครับ เห็นไหมครับว่าไฟล์ที่เราเอาไปเก็บเนี่ยมันหายไปแล้ว สมมุติว่ามีใครคนใดคนหนึ่งในครอบครัวเราเนี้ยดับเบิลคลิกเข้าไปเจอไฟล์เราปุ๊บเฮ้ยแบบอยากเข้าไปดูจังเลยมีเกมมีรูปมีภาพมีอะไรที่แอบไว้หรือเปล่า เขาจะหาไฟล์เราไม่เจอนะครับเพราะไฟล์เราไฟล์เราซ่อนอยู่ ซึ่งถ้าเขาดับเบิลคลิกเข้าไปที่ตัวนี้นะครับคำว่าล็อกห้ามเข้าเนี่ย สมมติผมเลื่อนมานะอ่ะแต่หลังจากที่เราคลิกเข้าไปนะครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้ครับ enter password to unlock your secure folder คือต้องกรอกรหัสผ่านที่เพื่อนๆใส่เข้าไปตอนแรกนะครับ ว่ารหัสผ่านที่จะเข้าไปหาไฟล์นี่คือรหัสผ่านอะไร ซึ่งถ้าใครที่ไม่รู้รหัสผ่านหรือเข้ามั่วนะครับ จะเข้ารหัสจะเข้าไม่ได้นะผมเนี่ยนี่แหละครับคือจุดสำคัญที่เราจะล็อกไม่ให้ใครคนไหนคนหนึ่งนะครับเข้าไปในไฟล์แล้วนะเพราะว่าบางทีเพื่อนๆมีไฟล์สำคัญหรือว่าแอบโดนโดนแอบดูระหว่างเบรกเวลาระหว่างงานโดนเพื่อนๆมาแกล้งเวลาเปิดคงเปิดคอมเจอคลิปประหลาดประหลาดเนี่ยก็คืออันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ผมมาแนะนำนะสำหรับการล็อคไฟล์นะผมอ่ะสมมติวิธีที่การที่เราจะเข้าถึงไฟล์ตัวเองสมมติผมเป็นเจ้าของนะผมต้องการจะเข้าไฟล์ตัวเองแล้วผมไม่ได้อันนี้ไม่ใช่คนอื่นที่มาแอบดูนะครับก็เป็นรหัสผ่านเมื่อกี้ครับที่ผมใส่ไว้ก็คือขนุนหนึ่งสองสามนะครับเพื่อนๆไม่ต้องใส่ขนุนหนึ่งสองสามตามผมนะครับไปใส่รหัสของตัวเองได้เลยนะครับแล้วก็ enter ไปครับ อ่าหลังจากที่ enter ไปนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามันจะกลับมาแล้วครับ ขึ้นชื่อว่า private นะครับกลับเข้าไปครับก็จะเห็นนะครับไฟล์อยู่ครบครับเพื่อนๆไม่หายนะครับคือนี่คือจุดสำคัญเลยนะครับผมไฟล์เราจะโดนแอบอย่างมิดชิดโดนใส่รหัสผ่านโดยหัวข้อสำคัญของคลิปนี้จริงๆนะครับที่ผมไปเจอมาที่ผมเห็นว่ามีประโยชน์จริงๆก็คือ มันไม่ต้องโหลดโปรแกรมอะไรเพิ่มนะครับเพื่อนๆแล้วแบบมันใช้ง่ายมาก แค่ใช้โค้ด บางส่วนเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้เนาะแค่นี้ครับเพื่อนๆก็สามารถซ่อนไฟล์ได้แล้วนะครับก็เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยว้าวและเจ๋งมากนะครับเป็น trick เล็กๆใน Windows ของเรานะครับผมก็แนะนำนะครับว่าใครที่ มีเพื่อนๆนะครับคนไหนมีคอมเครื่องเดียวแล้วโดนโดนหลายๆคนแชร์คอมใช้บ่อยนะครับก็แนะนำวิธีนี้นะครับในการป้องกันที่จะเรื่องของไฟล์หายด้วยเกมหายด้วยรหัสผ่านโดนเปลี่ยนหรือว่าคอมมีปัญหาไฟล์ปัญหาก็ทำการล็อกเอาไว้ดีกว่านะครับผมก็โอเคตอนคลิปวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆผมว่าวิธีนี้เป็นขั้นในวิธีที่จะดีมากๆเลยครับผมก็ใครที่มีคำถามก็สามารถทิ้งไว้ได้ครับผมในวันนี้ก็ลาไปก่อนนะเพื่อนๆ สวัสดีครับ